สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีแฟนรายการ Business Line Live ด้วยครับผม
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตลาดในตอนนี้ ว้าวนะฮะว้าวว้าวเป็นยังไงบ้างฮะ S50 Series อยู่ของคุณเอสค่ะ
ครับ โอ้ พอ ภาคบ่ายมานะครับ โดนกดดันจากเรื่อง การโหวตนายกนะ เรื่องการโหวตนะครับ
เลื่อนอีก
<laughs> ครับ ก็คือมีประเด็นนะครับ
อืมอืม
ตัวผู้ตรวจการเองเนี่ยเขาต้องการ ความชัดเจนนะครับ ก็เลยยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ ให้รัฐสภาเลื่อนการโหวตนายกนะครับ จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย กรณีเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ก็ทำให้ ถ้าศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยนะครับ วันที่ 7 ก็ยังน่าจะโหวตกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยสวิงลงมาเลยนะครับ แต่ว่าตัว S50U23 เองก็ แผ่วลงมานะครับ แต่ว่าข้อดีนะครับ ข้อดีคือยังยืนบริเวณ 935 นะกับบริเวณแนวรับ 932 ได้ จริงๆก็ยังถือ long ต่อได้นะครับ ไม่หลุด 935 932 ก็ถือต่อได้อยู่สำหรับหน้า long นะครับส่วนเมื่อเช้าเองตอนแรกต้องบอกว่าโมตัมมาดีมากนะ ไป 947 แล้ว
อืม
<laughs> นะครับ พอเรื่องนี้มาก็
เลย
เราก็เห็นว่า ไหลมาเลยนะครับ ไหลมาเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วง
ได้มาเลย
ครับ ตั้งแต่ช่วง ที่มีประเด็นเข้ามานะครับ ในช่วงประมาณสักเกือบเที่ยงนะครับ สักเกือบเที่ยงครึ่งนะพี่บอล
บายไปค่ะใช่ใช่
เริ่มไหลลงมานะครับผมครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของตัว ซีรีส์ยูนะครับ เหมือนเดิมครับ ตามกลยุทธ์ก็ 932 ไม่หลุด ถือต่อได้นะครับ support อยู่ที่ 935 ด้านบนก็ดูที่เดิมก่อนนะบริเวณ 950 นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ตัว สภาพัฒน์ของจีนนะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดอีกแล้วนะครับ เรื่องตัว เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็พยายามที่จะสนับสนุนด้านการเงิน สำหรับโครงการลงทุนของธุรกิจภาคเอกชนนะครับ Business Investment ของจีนนะครับ ก็ถ้าเกิด ตัวการลงทุนจากเอกชนเนี่ยนะครับ 2.9 พันโครงการมูลค่ารวม 3.2 ล้านล้านหยวนนะครับ ตัวนี้ก็สัดส่วนประมาณสัก 17.7% ของ GDP จีนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปล่อยกู้โดยสถาบันการเงินบางส่วนนะครับ ก็คือเติมสภาพคล่องให้ตัวภาคธุรกิจนะครับ ให้ลงทุนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคลื่นนะครับ ลูกที่ 2 ที่ต่อมาจาก วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที่มีการ บูสต์มีการกระตุ้นในเรื่องตัว EV ecosystem นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น High Technology นะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ย ในช่วงที่ใกล้ๆโปลิตบูโรจะหารือกันในช่วงปลายเดือน ผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจริงแล้วจังหวะที่ตลาดเอง เหวี่ยงลงมาจากเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนที่อาจจะยังมี position หุ้นไม่เยอะมากนะครับ สามารถที่จะค่อยๆเติม position เข้ามาได้นะครับ ถ้าคุณอิงกับพวกหุ้นที่ล้อไปกับเศรษฐกิจจีนนะครับ ก็จะมีพวก SCGP นะครับ HANA KCE นะครับ IVL พวกนี้นะครับ เป็นโครงสร้างหลักนี่ก็ลองตามดูกันนะครับ ในส่วนตัวเซ็ตไทยนะครับ หลังจากที่ โครงสร้างของตลาดเองเนี่ยนะครับ ดูเสียโมเมนตัมนะเพราะว่า จะลุ้นเรื่องการโหวตนายกก็อาจจะต้องรอศาลพิจารณาก่อนนะครับซึ่ง ก็ยังไม่แน่ใจว่าศาลจะกำหนดวันไหนก็ตามดูความชัดเจนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะต้องตีนะครับไปเป็นสัปดาห์หน้าไว้ก่อนแหละนะครับเพราะว่าตามปกติถ้าศาลเองจะวินิจฉัยเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเองนะครับก็ต้องมีระยะเวลานะครับประมาณสัก 3 ถึง 7 วันนะครับโดยภาพรวมก็ ถ้าเร็วหน่อยก็อาจจะมีการวินิจฉัยในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับถ้าช้าก็อาจจะเป็นสักอังคารนะครับหรือว่าพุธหน้าโดยภาพรวมนะครับแล้วก็อาจจะมีการโหวตใน สัปดาห์ถัดไปในช่วงปลายสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นตลาดเองก็รอความชัดเจนเรื่องการเมืองด้วยนะครับส่วนประเด็น ต่างประเทศก็เหมือนเดิมนะครับในสัปดาห์นี้ก็เรื่องหลักยังเป็นเรื่องตัวเฟดอยู่นะครับ ตัวเซ็ตเองพี่ม่อนจริงๆ วันนี้แรงกระแทกมาที่1520ก็ถือว่าเซ็ตก็ยังพยายามประคองตัวตรงนี้นะครับเพราะว่าก็เป็น support หลักๆที่พยายามยื้อนะครับถ้ายืนเหนือ 1,520 ได้นะครับต่อเนื่องก็ถือว่ายังเป็นภาพที่ ลุ้นไปต่อได้สำหรับเซ็ตครับผม
ค่ะ จังหวะถอยขนาดไหนฮะก็ที่รับได้นะคะ
จริงๆเนี่ยนะครับก็1520แล้วก็จริงๆไม่ควรหลุดก็คือ1515นะของเซ็ตนะครับคือถ้าจะมองว่า
โอเค ได้พอดี
มันเป็นพักแบบเพื่อที่จะไปต่อนะครับเพราะว่าหลายเรื่องมันใกล้ความชัดเจนนะครับทั้งเรื่องดอกเบี้ยมันก็ อีกวันสองวันแล้วก็ทราบผลละ นะครับสุดสัปดาห์นี้ก็เรื่องมาตรการของจีนนะครับส่วนเรื่องการเมืองอาจจะต้องเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าเนาะตอนแรกคิดว่าจะเป็นสัปดาห์นี้ก็ อาจจะเร็วสุดก็อาจจะเป็นกลางสัปดาห์หน้าก็คงเป็นอะไรที่เราคงต้องตามดูกันครับผม
ค่ะ หุ้นนิคมก็ถอยมาเช่นกันนิดหน่อยนะฮะสำหรับหุ้นอมตะ
ครับ
ตอนนี้
จริงถอยมาก็เป็นภาพที่เปิดโอกาสนะครับ
ที่คุณเอส
support ของอมตะก็24กับ 23.5 ก่อนนะครับ ส่วน WHA นะครับ ก็4บาท82นะครับแล้วก็ถ้าลึกก็ไม่ควรหลุด4บาท74ครับผม
ตัว
ครับ
แล้วอมตะกับ IVL เอ้ยก็ SCGP กับ IVL ล่ะค่ะ
SCP เนี่ยกำลังค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมานะครับค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมา คือถ้าดีนะถ้าเล่นดีนะครับก็3725นะครับกับบริเวณ 38บาทต่ออยู่นะครับสองตรงเนี้ยนะครับพักได้แล้วก็
ค่ะ
รีบๆดีนะครับก็จะเป็นโครงสร้างที่ดีสำหรับตัวSCP Packaging นะครับส่วน IVL นะครับ IVL เนี่ยต้องบอกว่าเป็น sideway เนาะนะครับกรอบหลักกรอบใหญ่เลยก็คือ
ค่ะ
31.75 นะครับเป็นแนวรับด้านบนก็ 35.25 เป็นกรอบ
โอ้
sideway มา ตั้งแต่เดือน5พี่ม่อน เอ้ยไม่ใช่พูดผิดตั้งแต่เดือนมีนานะครับ1
ค่ะค่ะ
2 3 4 5 5เดือนแล้วนะครับก็ดูกรอบนี้ไปก็เห็นว่าโมเมนตัมของหุ้นที่อิงจีนน่ะ ช่วงหลังมันถ้าไม่มีใครเอา <laughs> พูดแบบนี้คือคนส่วนใหญ่ก็คือรอแล้วก็ยังไม่มาเนี่ยแล้วโครงสร้าง 4G เนี่ยที่ผมได้ลิงไปว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเสียไป ตั้งแต่ต้นไหน ตั้งแต่ประมาณสักปลายปลายเดือนมีนาคมนะครับปลายปลายเดือนมีนาคม เศรษฐกิจสะดุดนะครับหุ้นที่อิงกับ 4G เนี่ยก็ไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมพูดภาคเช้าถ้าพี่วันจำ trigger ที่ผมไล่เรียงไปได้นะครับ
เออ ใช่
ถ้าเราเชื่อในเรื่องตัวคุณภาพของตัว smart money เนี่ยนะครับ เวลามัน move เข้าที่นู่นที่นี่เนี่ย มัน imply ภาพว่ามันมีคนที่ เก็งอะไรบางอย่างที่เป็นเชิงบวก อาจจะเป็นช่วงที่ตลาดมันมี valuation discount มาก หรือว่าอาจจะมีปัจจัยหนุนใกล้ๆเข้ามานะครับ ก็คือ flow เงินในตลาดหุ้นจีนนะครับ ถ้าเราไปดูโครงสร้างของกระแสเงินที่เข้า ETF ของจีนนะครับ breakdown รายตัวเลยหลายตัวเลยเนี่ยนะครับ เงินมันออกตั้งแต่สัปดาห์แรก สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์ เงินออกจากหุ้นจีนนะครับ จาก ETF จีนหลาย ๆ ตัวเลยอะไรบ้างอ่ะ ใครอยาก track นะ MSCI China ETF ลองไปดูนะครับ
ใช่ใช่
KraneShares CSI China Internet ETF นะครับiShares China Large Cap ETF ลองไป track ดูแล้วกันนะครับHarvest CSI 300 China A Share นะครับ แล้วก็ SPDR S&P China ETF แล้วก็ Invesco China Technology ETF พวกเนี้ยนะครับเป็น basket ETF ของหุ้นจีนนะครับใครที่อยากลงทุนหุ้นจีน
อืม
ผ่าน ETF นะครับเขาก็ขึ้นจะลงทุนเข้ามา
ค่ะ
คือเงินมันออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์แล้วไม่เข้าเลยอาจจะมีบางสัปดาห์มันเข้าบ้างนะแต่มันไม่ได้มีsizing
ต้นปี
ที่มันดูมีนัยยะอะไรเลย แต่เพิ่งมีเนี่ยนะครับสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ 24 กับวันที่ 21 เนี่ยนะครับ
กรกฎา
ของเดือนกรกฎาคม 2 สัปดาห์ติดเนี่ย
อืม
เงินมันเข้าในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะดูมีนัยยะขึ้นมานะครับก็เลยเป็นภาพที่ผมบอกว่าถ้ามันล้อไปกับภาพที่สภาพัฒน์จีนเริ่มมีการเปรยเรื่องการกระตุ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ปลายเดือนนี้มันคือโปลิตบูโรเนี่ยเอ้ยมันอาจจะ มีแรงเก็งนะครับ ว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องมาหรือเปล่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจีนก็ตามดูกันนะครับ
ค่ะ ก็บอก
ครับผม
เห็นล่าสุดค่ะคุณกองทุนของคุณเคที่วูด ขายหุ้นจีนหมด
ครับ cut loss หมดแล้ว ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยตลาดหุ้นจีนก็เริ่มที่จะดีขึ้น
ครับ
เรา
<laughs> ตอนนี้คือไปดักเคที่วูดนะครับเคที่วูด หลบ position หมด โอ้ยทำไม
เออ เออก็บอกทุนอเมริกาไปละ ทุนใหม่เข้ามาแทนหรือเปล่า
ดู <laughs> ใจร้ายกับเคที่ขนาดนั้นนะครับ
ใจร้ายกับ เออค่ะ
ครับผม เขาอาจจะแสวงหาโอกาสในการลงทุนนี่อาจจะเห็น
ได้ได้ค่ะ
return มากกว่าก็ได้นะครับ เราจะไป
แกชอบของแรงๆร้อนๆแกไม่ชอบของเย็นๆค่ะอ่ะ
<laughs> ครับ ครับผม นี่ก็ลองตามดูกันครับผม
ค่ะ ค่ะส่วน IVL กับ SCGP ก็จังหวะเป็นแต่ IVL มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะแต่ SCGP นี่แดงไปแล้วถูกไหมฮะ
ครับ เด้งมานิดเดียวอ่ะพี่ว่า <laughs> อันนี้บอกว่าเด้งมานะ35ตอนนี้เด้งมา 38 3 บาทเองอ่ะถ้าบอกว่าตัวนี้เด้งนี่โอ้โหคนที่
ค่ะ
เล่นข้างบนนี่ร้องเลยนะครับ
<laughs> คนติดข้างบนนะฮะตายเลย
นะครับมันก็เพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่มฟื้นเองครับผมครับครับ
ได้ได้ค่ะ
ครับผม
ก็ลองดู IVL นะฮะแล้วก็ SCGP เนาะ ที่อิงกับเรื่องราวของเศรษฐกิจจีนนั่นเองนะฮะ
ครับ
ป้าเคที่นี่ smart money ไหม <laughs> แซวเล่นอ่ะเขาเคยร้อนแรงเกี่ยวกับเรื่องราวของทางด้านตลาดหุ้น พวก tech นะฮะ tech จีนตอนนี้ก็ สลบ โอเคส่วนนักทุนฝากถามเรื่องหุ้นเคแบงค์ว่าซื้อได้ไหมฮะคือเรื่องที่ถอยลงมาตรงนี้ฮะ
โอ้โหเมื่อเช้า ลงมาอีก บาทหนึ่งไหมจากที่ คุยกับพี่ม่อนไป นะครับ
โอ้ 5 บาทเลยนะคุณเอก
ใช่ใช่แต่เมื่อเช้าตอนเราคุยกันมันอยู่ประมาณ 125
โอ้ ห้า
นะตอน 11 โมงนะใช่ผมคุยกับพี่ม่อนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ประมาณ124.5 125ลงมาอีก50 ตังค์ครับจากที่คุยกันเมื่อเช้า นะครับก็
แนวรับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ จริงๆเนี่ย เราก็มีการ revise ในเรื่องตัว projection ใหม่นะครับ มูลค่าพื้นฐานเราวางไว้ที่140 บาทก่อนเนื่องจากคุณภาพสินทรัพย์ที่แย่ลงนี่แหละนะครับก็ทำให้ โครงสร้างตัว growth นะการเติบโตของกสิกรเองก็อาจจะดูมีความไม่แน่นอนนะครับมากกว่าตัวอื่นหน่อยแต่โดยภาพรวมเองผมพูดเหมือนเดิมแล้วว่า ตรงนี้นะครับที่ลงมาแล้วเนี่ย แถว125ถึง124บวกลบกรอบเนี่ยนะครับก็ น่าจะใกล้โซนที่ใกล้ๆหยุดไหลนะครับคือลึกกว่านี้ก็ 120.5 ครับพี่ม่อน ครับผม
โอเคเป็นสองระดับนะฮะคุณสมจิตนะ
ก็เป็นน่าจะเป็นฐานหลัก ครับผม ครับผม
125 กับ 120.5 นั่นเองนะคุณแบงค์ลงหนัก
ครับผม
KBank SCB นะฮะแต่ตัวที่ขึ้นอยู่ก็ BBL นะฮะ
ตัวที่ขึ้นก็อะไรอ่ะมี BBL TTB ไหมTTB ก็ยังประคองตัวได้นะ
ยังยืนอยู่
ครับ KTB ก็เมื่อเช้าก็ลงมาตามแล้วก็ตอนนี้ดึงกลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยรอบหนึ่งละก็ถือว่าไอ้3ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อาจจะ
ค่ะ
ยังแข็งๆหน่อยๆนะครับก็โครงสร้างของตัวธุรกิจที่มี SME ก็อาจจะได้รับผลกระทบหน่อยนะครับตลาดก็เลือกลด position ก่อนนะครับผมครับ
ค่ะ คุณเอ็ดพี่ไม่ได้เจอ ชาว Business Line and Life ไม่ได้เจอคุณเอ็ดในช่วงวันศุกร์
ครับ
ไปเจออีกทีคือวันจันทร์นะ เฮ้ยน่ารัก
อ๋อศุกร์นี้เราหยุดใช่ไหมพี่
น่าจะหยุดนะฮะวันที่ 28
อ๋อโอเคได้พี่ครับผม ครับก็ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับผมคิดว่าเซตเอง
ค่ะ
น่าจะเป็นความผันผวนในช่วงปลายแล้วแหละนะครับคือง่ายๆว่าเราเลื่อนการโหวตออกไปก็เซนติเมนต์ตลาดเสียนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องตัวdirection
การเมือง
ด้านการเมืองหรือ fundamental แบบมีนัยยะมากนะครับยกเว้นถ้าเกิดเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้รัฐบาลเลย ไป
อีกเดือนอีกจนถึง10 เดือน
เป็นสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยหรืออะไรแบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเองเนี่ยอันนี้คือตลาดจะลงแรงนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกัน
เออ ค่ะค่ะ ลงแรงลงแรงใช่
ใช่ครับผมเพราะว่ามันหมายถึงความเสี่ยงด้านการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ มันจะสะดุดไปนะครับอย่าลืมว่างบประมาณปี 2024 เนี่ยนะครับมันก็ต้องล้อกับ policy นโยบายของรัฐบาลใหม่ให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลเข้ามาไม่มีกระสุน นะครับมันก็จะ เป็นภาพของตัวเครื่องยนต์ที่ไม่ได้รับแรงกระตุ้นนะครับก็เดี๋ยวลองตามดูกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าการเมืองมันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะมี
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
direction ออกมาในรูปแบบไหนครับครับ
จริงๆแล้วอะ เวลาเราคิดอะไรไม่ออกพี่อยากชวนคุณเอสทำเรื่องหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวคุณเอสรับ
ครับเรื่องอะไรพี่
คุณเอสรับไม่ได้หรอกหน้าตาคุณเอสรับไม่ได้
ทำอาหาร <laughs> ทำอาหารนะพี่
นะฮะ เดี๋ยวเสียลูกคุณเอสหมด หากคุณเอสคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวพี่ชวนทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ได้ครับพี่
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คุณเอสคุณกรภัทรก็พยายามนะคะในเรื่องราวของข้อมูลนะคะในการลุ้นเรื่องราวของทิศทางตลาดนะคะว่าประเทศไทยถอยมา ซื้อ <coughs> ติดคอเลย นั่นคือกลัวหรือกล้าคะเพราะว่าจะมีเรื่องราวของ เขาเรียกว่า โหวตนายกตอนนี้เขาเลื่อนโหวตเลื่อนอะไรไปอีกแล้วนะอะไรสักอย่างนะฮะตามรัฐธรรมนูญ